อาจารย์ครับและเดี๋ยวสักครู่นะครับเราก็จะพาทุกท่านเข้าสู่รอบของการเดินแบบนะครับการประกวด
ครับ
Miss Photo Hut Expo สองพันสิบสอง ครับ
ใช่
ใช่แล้ว
ซึ่งปีนี้คอนเซ็ปต์สาวของบอลโอ้โห
โอ้
แต่ละคนบอกว่าแหลมแหลมแบบ
เจมส์บอนด์ แหลมเท่าหนูได้ไหมคะ
แหลมอาจจะสู้หนูไม่ได้แต่เหลี่ยมเนี่ยหนูเยอะกว่าแยะเลย
เหลี่ยมนี่คืออะไรเล่ห์เหลี่ยม
หน้าเหลี่ยม
หน้าไปเรียน แม่นี่เขาก็อดีตมิสโฟโนฮัทเหมือนกันนะ
ใช่ครับอาจารย์
นี่หนูก็ได้ตำแหน่งมาแล้ว
หนูได้ตำแหน่งมาแล้ว
แต่เพียงแต่ว่าเป็นอดีตไปแล้ว
และอาจารย์ก็กำลังจะทวงคืนตำแหน่งแล้ว
อาจารย์คะถ้าหนูไม่เกรงใจรุ่นน้องหนูจะประกวดอีกรอบแต่หนูกลัวว่าหนูจะได้ซ้ำสองได้มันทุกปีได้ซ้ำซ้อนหนูก็เลยไม่ลง
แต่กลัวว่าหนูจะไม่ได้ตั้งแต่สมัครแล้วว่าอายุเกิน
อ๋อ
ไว้
อ่า
ยังไม่เกิน
วันนี้ ถ้างั้นเดี๋ยวไปดูสาวของบอลตัวจริงกันดีกว่าครับอาจารย์
โอ้ย
เรียกว่าชุดมาเนี่ยไม่ซ้ำซากไม่ซ้ำซ้อนชักจะอดใจรออยากจะเห็นการแสดงจริงๆเลยครับ
ใช่
โอ้
แล้วมีการแสดงเนี่ยนะครับตั้งแต่เรื่องของลำไทยๆนะครับแล้วยังมีประเภท
คือมีเยอะมากคืออันนึงก็เป็นที่มาของน้องโบทัศน์เหมือนกันครับ
มีเต้น อะไรคะ
ครับ
รากไทยล้านนาอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้เป็นรากบาปแข่งกับรากบุญ ใช่ครับอาจารย์ต้องไปรอดูว่า รากบาปวันนี้จะเป็นอย่างไรไปดูรากไทยล้านนา
อ่า ไปชมกันครับ
สวยงามน้องจูนอายุสิบหกปีค่ะจากโรงเรียนสตรีวิทยาสองค่ะ
คนที่จะมาเต้นประกอบเพลงครับ
On it's time to hit the dance floor. The way she bent her back, no. It's kinda weird, it's kinda crazy, but I think I like it though. She's fired in them. And ready, set, here we go. Everybody hit the floor, they crowded round, standing round. Now it's time to let it go. If you want me.
ค่ะหมายเลขห้าสิบเก้าค่ะนางสาวนงรักสุธาพรนะคะหรือว่าน้องกุ้งไก่ค่ะ
ต้องบอกว่ามีคอนเซ็ปต์ด้วย
ค่ะ ใช่
นะครับเพราะเขาจะมากับการแสดงชุด
เป็นชื่อการแสดง
It's fantastic.
Princess Star
You can brush my hair, undress me everywhere. Imagination, life is your creation.
Hi, Barbie.
오빤 딱 내 스타일. 딱 내 스타일. 오, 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 오빤 딱 내 스타일. Sexy baby. 오, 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 오. 오빤 딱 내 스타일.
สวยงามน่ารัก
โอ้โห
โอ้
การแสดงเป็นไง
สวยงาม
สุดยอดครับแต่ละคนก็เป็นเรียกว่างัดไม้เด็ดกันอย่างเต็มที่
อลังการ ใช่คือฝึกซ้อมกันมาเป็นอย่างดีอะ
นะครับ
อ่า
อืม
อาจารย์คะแต่ว่าอยากจะถ่ายภาพไปลงอินสตาแกรมค่ะอาจารย์
อินสตาแกรม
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 เฮ้ยจะ มาเอาเอาดูเข้ากับหน้าไงอยากจะมีมีมีถ่ายภาพลงไปอวดเพื่อนเนี้ยค่ะอาจารย์
ได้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 ผมวันนี้ผมเตรียมกล้องตัว Samsung Galaxy Camera แล้วอย่างนี้ เดี๋ยวผมจะโยนไปที่เรื่องของการรีวิวดีไหมเออผมได้
อ่า
อ๋อ
รีวิวไว้อยู่แล้ว
อ่า
นะกล้องตัวนี้ได้รีวิวไว้ค่อนข้างละเอียด
ค่ะ
แปลว่าคุณสมบัติหรือว่าวิธีการใช้งานเดี๋ยวเราจะสามารถไปชมได้เลย
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมไปดูเรื่องการรีวิว ใช่ครับ
ไปดูเลย
ไปชมกันครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Camera Review by Photo Hut ค่ะ อาจารย์คะวันนี้มีกล้องอะไรคะ
วันนี้นี่
รูปลักษณ์นี่แบบแปลกมาก
สุดยอดครับเรียกว่าเป็นกล้องที่ปฏิวัติวงการของกล้องถ่ายรูป
หูยขนาดนั้นเลยเหรอ
อ่าชื่อมันก็คือชื่อ Samsung Galaxy Camera ตอนนี้เนี่ยปัญหาใหญ่ก็คือว่าเวลาเราถ่ายรูปเนี่ยเราอยากได้รูปคุณภาพดีๆเราก็จะใช้กล้องที่คุณภาพดีๆมีซูมเยอะๆเซ็นเซอร์ใหญ่ๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
พิกเซลสูงๆถ่ายปั๊บทีพอถ่ายปั๊บ เราก็อยากแชร์ให้เพื่อนฝูง
ถูกต้อง
ให้คนในโลกออนไลน์เห็น
ค่ะ
ใน Facebook ใน ไลน์ อะไรก็แล้วแต่เราก็จะต้องเอารูปเนี่ยที่อยู่ในกล้องเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะ
มาอัปโหลด
ใช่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 
เนี่ยมาดาวน์โหลดเสร็จแล้วถึงจะแชร์ได้
เสียเวลา
อ่าบางคนก็เลยโอเคง่ายๆงั้นก็เอามือถือถ่ายเอา
ใช่ไหมคะ ค่ะ
ทีนี้พอมือถือถ่ายแชร์ง่ายแต่มือถือเนี่ยคุณภาพของภาพไม่ดี
ค่ะ ไม่มีอะไรลงตัว
ณวันนี้เนี่ยซัมซุงเอาสองเรื่องเนี่ยเข้ามารวมกันก็เรียกว่าเป็น Android Camera ก็ได้เพราะว่าในนี้เนี่ยมีระบบปฏิบัติการ Android สี่จุดหนึ่ง ซึ่งเป็น Jelly Bean ใหม่ล่าสุด แนวเดียวกันฝั่งนี้ถ้ามองปั๊บก็คือกล้อง
อืม
Compact นะครับมีซูมถึง
ใช่ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด เอ็กซ์
ยี่สิบเอ็ดเท่า
นะมีความละเอียดถึง สิบหก ล้านพิกเซลโดยภาพรวมเนี่ยมันก็ค่อนข้างบางนะครับถึงแม้ซูม
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด เท่าแต่ดูบางมากนะครับ
บางค่ะ
เลนส์เนี่ยเป็นเลนส์มุมกว้าง ยี่สิบสาม มม
อืมค่ะ
นี่ Galaxy Camera ดูโหมดกล้องก่อนกันละกันนะครับพอกดโหมดลงไปนะครับสังเกตว่าอันนี้คือถ่ายภาพนิ่งอันนี้คือถ่ายวิดีโอ
ครับอ่าใช่
กดปั๊บเราถ่ายได้เลยนะ
ถ่ายได้เลย
คือสามารถไม่ไม่จำเป็นจะต้องกดชัตเตอร์ตรงนี้เรากดตรงชัตเตอร์ตรงนี้ก็ได้หรือกดตรงนี้ก็ได้
อ๋อกดตรงนี้ก็ได้ เหมือนโทรศัพท์เลย
อันนี้ก็เป็นวิดีโอ
อืมค่ะ
นะครับ ทีนี้โหมดปั๊บเรากดไปที่โหมด จะเห็นว่ามันมีสามโหมดใหญ่คือโหมด auto ประเภท
โต
fully auto เลย
ตามสบาย
แล้วก็เป็นแบบแบบโหมด smart โหมด smart ลองกดเข้าไปดู
smart เป็นยังไงเอ่ย โอ้โห นี่มีให้เลือกเยอะขนาดนี้เลยเหรอคะ
อ่า ก็จะเหมือนกับ scene ที่เราบอกว่าเราอยาก pro ขึ้นไปหน่อย
อ่า
เราต้องการควบคุมรูรับแสง shutter speed ตัวนี้ทำได้
อยากจะปรับเอง
ก็ไปโหมดที่ Expert นะฮะโหมด
ค่ะ
Expert กดลงไปปั๊บ เห็นไหมฮะ
โอ้โอ้โอ้โหอะไรมัน
น่ามีเลนส์ยื่นออกมาด้วยนะครับ
ไฮโซอะ
มีโหมด P โหมด M โหมด A นอกจากนี้เนี่ยเราไปดูเราบอกเมื่อกี้เราบอกเป็น Galaxy เป็น Galaxy ยังไงเรากดเข้าไป
แชร์ได้แชร์ได้ ยังไงคะ
เราเข้าไปที่ Home ครับ
อ๋อตรงนี้ค่ะ
โหมด Home
นี่มันโทรศัพท์ชัด
หน้า ใช่หน้าจอเหมือนกับ Galaxy เอ สาม เลย
ๆเล่นอินเทอร์เน็ตได้เลยอ่ะ
นะฮะซึ่งเราสามารถดูได้หลายแบบนะอันนี้ดูแบบเป็น
ค่ะ
widget
อ่า
นะครับ หรือจะดูแบบเป็นแอปพลิเคชันก็กดเป็นแอปนั่นแปลว่า ทุกครั้งที่เราถ่ายรูปเราสามารถแชร์ได้เลยจะผ่าน ไลน์ จะผ่าน WhatsApp จะผ่านอีเมลหรือแม้แต่เราจะไปใช้ที่ตัว YouTube ก็มี
ไปแชร์ใน YouTube ก็ได้
ใช่ครับ
หนูเห็น Instagram เราถ่ายรูปผ่าน
Instagram ก็ได้
Instagram แล้วอัปโหลดลง Instagram ได้ไหมคะ
ได้ครับนี่ครับนี่คือ Instagram เห็นไหม
ได้เหมือนกันเลย แล้วก็จะได้ความชัดแบบของกล้อง
ใช่แล้วอันนี้คือ Instagram ของผมใช่ไหม
ค่ะ
อ่าก็จะมี Instagram นะเข้าไปก็ถ่ายปั๊บได้เลยคือถ่ายจากผ่านจาก
ค่ะ
Instagram ก็คือถ่ายจากตรงนี้ถูกไหมก็ได้ถูกไหมแต่พอกดไปปั๊บเนี่ยเราถ่ายได้เลยเลนเลนก็ยื่นออกมาละเห็นไหม
ค่ะ จะกดตรงนี้หรือกดหน้าจอก็ได้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ไหมเลนยื่นออกมาเราก็ สามารถซูมนะแล้วเราก็กดถ่ายได้เลย
อ๋อแล้วเราก็แชร์ผ่าน
ก็พร้อมแชร์ได้ละ
Instagram ได้เลย
ถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยเราจะไปเล่นตรงนี้ได้ใช่ไหมอันนี้ก็คืออันนี้คือโหมดของ
จะแต่งก่อน
Instagram ซึ่งมันมีอยู่ทั่วไปแล้วแต่คุณภาพภาพมันจะดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่
เห็นไหมฮะดีกว่าเยอะ
มันจะดีกว่าที่หนูถ่ายในมือถือเยอะเลยค่ะอาจารย์คะ
นะครับ ดีกว่าเยอะคือ Instagram เนี่ยหรือว่าโหมดต่างๆเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของการทำให้ภาพสีเป็นเรโทรเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่น
อ่าใช่ค่ะ
จริงๆกล้องตัวนี้ก็มี
ทำได้เหมือนกัน
พอสมมุติว่าเราใช้โหมดเราเป็นโหมด P แล้วกันนะครับเพื่อให้มันจัดการให้เราทุกอย่างนะโหมดโหมด
ค่ะ
P โหมด P
อ่า หมด
เสร็จแล้วเราก็พร้อมถ่ายนะครับ ดูตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมมีลูกศรผมกดลูกศร
ค่ะ อ๋อมีให้เราเลือกตรงนี้เลย
นะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆให้เลือกจากตรงนี้ได้เลยนะครับเช่น
อ๋อ ภาพก็จะเห็นเลย
นี่นี่คือแบบไม่มีเอฟเฟกต์
ค่ะ
อันนี้ sepia มี black and white นะ old photo เห็นไหมเหมือนกับภาพเก่า
ดูภาพเก่า
sunshine ออกเหลืองๆแดงๆหน่อย เป็นวินเทจ
ๆ เลิศอ่ะ
นะครับเหมาะกับที่นี่เลย
มีเยอะมากเลยนะคะเนี่ยอาจารย์
นะเป็นเรโทร เลื่อนต่อ
อืม
เป็น fade color color แบบสีสีสีแบบจางๆหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถถ่ายจากตรงนี้ได้เลยแล้วเป็นรูปแล้วบันทึกเข้าไปอยู่ในโฟลเดอร์แล้วเราค่อยไปแชร์ก็ได้เป็นไงครับชอบไหมครับ
ชอบมากค่ะอาจารย์คะว่าหนูจะทำได้เหรอคะอาจารย์คะ
ทำได้สิเพราะเรื่องกล้องเรื่องกล้วยครับ
ค่ะ
ผมทำได้ทุกท่านก็ทำได้
อืมค่ะ
ขอให้ทุกท่านถ่ายภาพอย่างมีความสุขครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และ ผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองการประกวด Miss Photo Hut Expo สองพันสิบสอง ได้แก่ หมายเลขสามสิบเจ็ดต้องดู นางสาวชมฤดีอมรรัตน์ครับจากโรงเรียนสตรีวิทยาสอง และผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งการประกวด Miss Photo Hut Expo สองพันสิบสอง ได้แก่ หมายเลขห้าสิบเก้าน้องกุ้งไก่ครับนางสาวนงรัตน์สุราภรณ์ครับจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ และ ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวด Miss Photo Hut Expo สองพันสิบสอง ได้แก่ หมายเลขสิบสองนะครับปิงปองนางสาวดวงชดาเพชรสุขครับจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ